เอาไว้จะใช้ยามป่วยยามสิตายก็ได้ ภพชาติหน่อยพอ ฝึกมาเบิ่งลมอยู่เรื่อยๆ สิบอกเทคนิค ฝึกมาเบิ่งลมอยู่เรื่อยๆ มีลมหายใจไหลเข้าไหลออก บ่แม่นเห็นลมเป็นโต คือจั่งควันยาสูบ ให้มีความรู้สึกว่ามันมีลมเนี่ยเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกอยู่ตรงเนี้ย อยู่ได้แป๊บหนึ่งมันก็จะเพลินไปในอดีต หน้าที่ของท่านก็คือฟ้าวกลับมาเบิ่งลมให้เร็ว กลับมา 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 นิ่งให้เบิ่งลมปั๊บ ขยับให้เบิ่งกาย เคลื่อนไหวให้มีสติมาอยู่จั่งซี้ อย่าส่งจิตออกนอก การสติกลับมาอยู่ที่ลมอยู่ที่กาย นี่คือการปฏิบัติบูชา บูชาอะไรเล่าจะเท่าสู้กับปฏิบัติบูชาที่ตถาคตตรัสไว้ และการกลับมารู้ลมรู้กายมากๆ นะ เป็นการกำลังสร้าง